ทุกท่าน รับศีลแล้ว ดู ตัวอย่าง ดวงกลมใส ดูตัวอย่างดวงกลมใสให้จำได้นะ ดูให้จำได้ ดวงกลมใสนี้ ขนาด ประมาณเท่าดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายของแต่ละท่าน ที่เกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้เคยบำเพ็ญบุญกุศลบารมีมาบ้างแล้ว พวกเราที่มาที่นี่ นั่นเป็นอาการที่ บอกให้ทราบ ว่าพวกท่านทั้งหลายมีบุญบารมี ที่เคยได้สั่งสมอบรมมาดีแล้วพอสมควร จึงมาที่นี่ จริงอยู่ ถามว่าผู้อื่นนอกจากที่ไม่ได้มาเนี่ยที่มาแล้วเนี่ย ที่ยังไม่ได้มาเนี่ย เขาได้บำเพ็ญบุญบารมีไหม เขาก็บำเพ็ญบุญบารมีมาก็ไม่น้อยเลย แต่ว่าเมื่อเกิดมาแล้ว บุญบารมีนำให้มาเกิดพบพระพุทธศาสนาแล้ว ใคร ได้ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสืบต่อมา ด้วยบุญกุศลบารมีก็จะนำเข้าไปสู่ การศึกษาสัมมาปฏิบัติ และประพฤติธรรม มีทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลเป็นต้น สืบต่อไป นี่ประเภทที่เกิดมาแล้วด้วยบุญบารมี ในระดับมนุษยธรรมขึ้นไปนำให้มาเกิด เป็นมนุษย์ แล้ว เมื่อเกิดมาแล้วบุญบารมีนั้น ก็ทำหน้าที่ ดลจิตดลใจให้มาสนใจศึกษาสัมมาปฏิบัติ ประพฤติอยู่ในคุณความดี มีทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลเป็นต้น เมื่อได้ยินได้ฟังข่าวการ ศึกษาสัมมาปฏิบัติ อย่างนี้ก็พากันมา บำเพ็ญบุญกุศลบารมี ให้ยิ่งขึ้นไปจะรู้ตัวก็ตามไม่รู้ตัวก็ตาม นี่เป็นเรื่องที่บุญบารมีเขาเตือน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เมื่อเกิดมาสุขสบาย เป็นเจ้าชายอยู่ในราชสำนัก เป็นที่รัก ดังดวงใจ ของพระราชบิดา พระมารดา และของประชาชน ก็ยังด้วยบุญบารมีกระตุ้นเตือน ที่ได้สั่งสมอบรมมาดลจิตดลใจให้ ออกมหาภิเนษกรม แม้อยู่ในสุขสมบัติ มีครอบครัว ได้รับอภิเษกสมรสแล้วได้ศึกษามาดี ในระดับที่เรียกว่า ไตรเพศ หมายถึงการศึกษา ในระดับสูงโดยทั่ว ถ้าจะเปรียบเทียบในยุคปัจจุบันก็คือด็อกเตอร์ PhD นั่นแหละ แม้นั้น ทั้งสุขสบายทั้งมีความรู้มีความสามารถ พร้อมที่จะ ขึ้น ครองราชสมบัติต่อจากพระราชบิดา พร้อมอย่างนั้นเชียว และยังแถมมี สมบัติ ที่ได้เคยสั่งสมอบรมมาตั้งแต่อดีต อยู่ทั่วมุมเมือง พร้อมที่จะเอามาพัฒนาประเทศ ให้อยู่สุขสบายได้ นี่พญามารยังพยายามล่อด้วยสมบัตินะ เอากามมาล่อ ได้รับ อภิเษกสมรสจน มีพระโอรสองค์แรกคือราหุล แต่ด้วยบุญบารมีที่แก่กล้าทวง ดลจิตดลใจให้ต้องออกมหาภิเนษกรม บวช เพื่อแสวงหาคุณอันใหญ่ เพื่อหา หนทางปฏิบัติ เรียกว่าโมกขธรรม ธรรมะปฏิบัติที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้น จากความเกิดแก่เจ็บตาย ที่เป็นมานับภพนับชาติไม่ถ้วนปู่ย่าตาทวดมีเท่าไหร่ตายหมด พระองค์ได้บำเพ็ญบุญบารมีเพื่อแสวงหา หนทางหลุดพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย เพื่อเข้าถึงความไม่ตาย อมตะธรรม ธรรมที่ธรรมะนะ ที่เมื่อเข้าถึงรู้เห็นและเป็นแล้วไม่ตาย ที่พระองค์ทรงปรารภมาก่อน ว่า อยู่ในความมืดมีความมืดก็ต้องมีความสว่างสินะ นี่ก็เป็นธรรมชาติ มีชั่วก็มีดี มีเกิดแก่เจ็บตายก็จะต้องมีโมกขธรรม ข้อปฏิบัติที่นำไปสู่ความ ไม่ตาย นี่แหละพระองค์ทรงแสวงหา แล้วก็พระองค์ได้พบ เมื่อคืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะ เมื่อ 2,564 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเราก็เช่นกัน ผู้ที่เข้ามาศึกษาสัมมาปฏิบัติเนี่ย คือผู้ที่ ได้บำเพ็ญบุญบารมีมาก่อน แล้วเมื่อเกิดมาแล้ว สามารถที่จะ ชนะ กิเลสมารขันธมาร มัจจุมาร อย่างน้อยก็ชั่วขณะ ที่ ให้เราสามารถละวางอุปาทาน ความยึดถือ ในสิ่งต่างๆรอบตัวเรา และแม้แต่ตัวเราเอง เสียสละเวลา มาศึกษาสัมมาปฏิบัตินี่แหละ จึงเป็นข้อพิสูจน์ว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้มีบุญบารมี แต่ผู้อื่นมีไหมมี ไม่น้อยเลยแต่ก็เกิดมาแล้วไปติดบ่วงของมาร รูปเสียงกลิ่นรสสิ่งสัมผัสทางกาย ที่น่าชื่นชอบใจก็ติดอยู่นั่น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเรียกเรื่องนี้ว่าพัสดุกาม ก็คือสิ่งที่ มนุษย์หรือสัตว์โลก พัวพันติดอยู่ ในรูปเสียงกลิ่นรสสิ่งสัมผัสทางกายที่น่าชื่นชอบใจ แสวงหาตะเกียกตะกายหามาแล้วได้แล้ว ก็ต้อง ดูแล เอาใจใส่ไม่อย่างนั้นก็สูญเสียไปอีก ความยึดติดก็จะต้อง ดูแลเลยมาไม่ได้ นี่ประเภทหนึ่งอีกประเภทหนึ่ง ปล่อยโอกาส อันดีนี้ให้มาร มีกิเลสมารมารคือกิเลส ขันธมารความเจ็บไข้ได้ป่วย มัจจุมารความตาย ฉุดคร่าออกไปจากเส้นทางที่จะเข้ามาบำเพ็ญบารมีให้ยิ่งขึ้นไป เพื่อเข้าสู่ หนทางที่ชื่อว่าโมกขธรรม นำไปสู่ความหลุดพ้น จากความเกิดแก่เจ็บตายให้ได้ ก็กลายเป็นไม่ได้ เพราะตกอยู่ในอำนาจของมาร คือกิเลสมารขันธมารมัจจุมารดังกล่าว นี่เพราะฉะนั้นเราเกิดมาแล้วพบพระพุทธศาสนาแล้วตั้งใจเชียว นะ มาก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร รถก็รับส่งมาให้ฟรี มารับทานอาหารเที่ยงก็ฟรี มาปฏิบัติก็ไม่ต้อง เสียค่าธรรมเนียมใดๆฟรี แต่ว่าท่านใดประสงค์จะบำเพ็ญบุญกุศลให้ยิ่งขึ้นไป มีทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศล ให้เป็นคุณความดีที่แก่กล้า เป็นบารมีเป็นอุปบารมีเป็นปรมัตถบารมีอันนั้นเป็นเรื่องบุญบารมีของท่าน หลวงป๋าก็บอกได้ชี้ทางได้เพียงเท่านี้ เอาละเมื่อเข้าใจแล้วตั้งใจให้สงบนะ ตั้งใจให้สงบให้ดีแล้วก็ นั่งในท่าขัดสมาธิ ตัดใจออกจากเรื่องราวอารมณ์ภายนอกทั้งสิ้น บัดนี้เราจะปฏิบัติ ภาวนากุศล บุญกุศลคุณความดีด้วยการภาวนา อยู่บนพื้นฐานของการรักษาศีลที่ท่านรับศีลไปแล้วศีลแปดซะด้วย ศีลแปดซะด้วย นี่เพื่อระวังรักษา กายวาจาให้สงบเรียบร้อยดีไม่มีโทษ ใจจะได้พร้อม ที่จะอบรมให้สงบให้หยุดให้นิ่ง เป็นสมาธิแนบแน่นมั่นคง เริ่มว่าเป็นทานกุศลแล้วก็ศีลกุศลแล้วก็ภาวนากุศล เอาละในส่วนนี้เป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่ ที่เพิ่มพูนบุญบารมีของเราให้แก่กล้า เพื่อ ดำเนินไปตามแนวทาง ที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้น จากความเกิดแก่เจ็บตาย จากสังขารธรรมทั้งปวง ธรรมชาติที่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่งที่มีชีวิตมีวิญญาณครองที่เราเรียกว่าสัตว์โลกเนี่ยอย่างพวกเราทั้งหลายเนี่ย เราตั้งใจปรารถนาจะพ้นไปจากความเป็นสัตว์โลก ด้วยการปฏิบัติ ไปตามแนวทางที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสวงหาคือโมกขธรรม นำไปสู่ คุณธรรมที่ บริสุทธิ์ และที่มีคุณสมบัติ ที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย คือ เป็นคุณธรรมที่ พ้นไปจากอานัตแห่งพระไตรลักษณ์ คือความเป็นของไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความเป็นอนัตตา ที่เรากำลังมีอยู่เป็นอยู่เนี่ย เป็นธรรมชาติที่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่ง ที่มีชีวิตมีวิญญาณครองตกอยู่ในอานัตแห่งพระไตรลักษณ์ คือความเป็นของไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความเป็นอนัตตา ไม่มีแก่นสารสาระในความเป็นของเที่ยง ในความเป็นสุขที่ถาวร ในความเป็นตัวตนของใครแต่ผู้ใดทั้งสิ้น เพื่อเข้าถึงธรรมกาย เป็นธรรมที่บริสุทธิ์ นี่ท่านทั้งหลายลืมดูลืมตาดูอีกสักหน่อยก็ได้ทำนองนี้ เกิดขึ้นเองเป็นเองเมื่อเราปฏิบัติแล้วเข้าถึงรู้เห็นและเป็น เมื่อดำเนินไปเข้าถึงรู้เห็นและเป็นแล้ว สูงยิ่งขึ้นไปก็ เข้าถึงอายตนะคือพระนิพพาน ที่สถิตอยู่ของพระนิพพานธาตุ ของพระอรหันต์ขีณาสพ ตั้งแต่พระอรหันตสาวกพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระสัพพัญญูพุทธเจ้าของเราเนี่ย ที่ดับขันธ์คือตาย ตายจากความเป็นเบญจขันธ์เนี่ยตาย เข้าปรินิพพานแปลว่าดับรอบ ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ คือธรรมกายตรัสรู้ของ แต่ละพระองค์นั่นเอง งานนี้เนี่ยเราจะเข้าถึงรู้เห็นและเป็นนี่จึงวิมุตติหลุดพ้น วิมุตติหลุดพ้น ไปจากเบญจขันธ์ เป็นธรรมที่ต้องตกอยู่ในอานัตแห่งพระไตรลักษณ์ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาคือมีความเกิดแก่เจ็บตายตลอด เป็นมานับภพนับชาติไปถ้วนแล้วเราจะพ้นจากตรงนี้ไป นะเอาตั้งใจ ตั้งใจเข้า